ทำความดีด้วยหัวใจ ไทยด้วยใจเปี่ยมจิตอาสา
กตรสน.บางบอนครับผม
แหมชิงเสนอก่อน ชิงเสนอก่อนเลย โอเคครับก็ไม่เป็นไรนะฮะ ท่าน จันเสนอก็ถือเป็นเดี๋ยวผมขออนุญาตถามท่านกตลท่านอื่นนะครับมีผู้ใดเสนอชื่อ ท่านอื่นไหมนะครับถ้ามีจะเสนอชื่อท่านอื่นด้วยเนี่ย ขออนุญาตยกมือแล้วก็แจ้งได้เลยครับแจ้งในที่ประชุมได้เลยนะครับ มีไหมครับเฮียนิกร จะเสนอใครนอกจากเฮีย วิชัยไหมฮะ ไม่มีเฮียมงคลเสนอใครไหมฮะ เสนอเฮียวิชัยเฮียนายครับ เฮียวิชัย โอเล่ เฮียวิชัยเฮียชัยเฮียวิชัยนะฮะ เฮียสิทธิศาสตร์ เฮียวิชัยนะครับ ท่านรองปอครับ เฮียวิชัยเหมือนกัน ท่านรองจวบเฮียวิชัย ท่านรองสืบสวนครับ พี่อวิรุธตัวแทนผอ.เขตครับมีเสนอท่านอื่นไหมฮะอันนี้เรายังไม่ได้โหวตนะฮะเดี๋ยวขั้นตอนเสนอชื่อคนอื่นก่อนนะฮะ ไม่มีนะครับอาจารย์ครับ ตัวแทนผอ.ราชสิทธิ์อาจารย์ครับเชิญครับมีเสนอใครไหมครับ ทั้งสองท่านเลยฮะอาจารย์ เรียงตามไป ไม่มี สารวัตรวรพงษ์ เฮียวิชัยกตตลอโนชาครับมีเสนอท่านอื่นไหม เสนอเฮียวิชัยหมดเลยไม่มีคนอื่นเลยดังนั้นเราต้องโหวตไหมฮะเนี่ยนี่ผมถามรายคนเลยเนี่ย นะครับแต่ว่าเพื่อให้เป็นทางการนะดังนั้นเนี่ยมีเสนอคนเดียวนะครับก็คือ นายวิชัย ศิริแสงอรุณโรจน์นะครับหรือเฮียวิชัยนะครับ ผมก็ ขออนุญาตนะครับยกเวทีนี้นะครับให้เฮียวิชัยนั่งเป็นประธานต่อได้เลยครับแล้วเดี๋ยวผมลงไปนั่งตรงนั้นแทนครับเชิญครับเชิญครับเฮียวิชัยท่านประธาน
ครับก็ต้องขอกราบขอบคุณท่านผู้กำกับนะฮะแล้วก็ท่านรองผู้กำกับ แล้วก็ทั้งครูนะฮะคณะครูแล้วก็เขตนะฮะแล้วก็กตลทุกท่านโดยเฉพาะประธานจันทร์นะฮะต้องขอขอบคุ มากนะครับ ก็ยินดีกับประธานจันทร์ด้วยนะที่ได้เป็นสทของนาดี เราก็เสียดายนะที่ประธานจันทร์ก็ที่ผ่านมาก็โอเคบริหารงานประธานที่ดีเสมอมานะฮะในวาระนี้ผมเป็นประธานก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับก็มีอะไรยินดีรับใช้นะครับครับขอบคุณครับ
เราจะทำความดีให้สมที่ท่านหวังสามัคคีรวมพลังให้สมดังที่ท่านตั้งใจมีจะแบ่งให้กันคิดสร้างสรรค์ไม่ทำลายเกิดบนแผ่นดินไทย ทำดีถวายองค์ราชา พอเพียงวินัยสุจริต ด้วยหัวใจเปี่ยมจิตอาสา ใต้ร่มโพ ของพระราชา ก้องดินฟ้า ตรึงใจคนไทย เราจะทำความดีให้